สวัสดีพี่น้อง มาเบิ่งทีมงานอัายทิดหลอดกะเพาโคกนะครับ มื้อนี้หากินในหม้อปลาแดกนะครับ ตกปลาสระนะครับ เบิ่งพุ้นนะครับ กำลังสอนกัน สุเทพนะครับ สายจวดนะครับ พุ้นนะครับ โอ้ นั่งพุ้น เรียบร้อยแล้วมื้อนี้ บ่ต้องเปลืองเงินพี่น้อง ตอกในสระเลยมื้อนี้เนาะครับเนาะ พุ้น พุ้น เสี่ยจวบอยู่ห้องไม้พี่น้องเห็นบ่พุ้น นี่แหละครับ เลี้ยงไว้ยามแล้งยามหยังก็ได้กินนะพี่น้องเนาะ ถ้าเบิ่งผลงานนะพี่น้องมื้อนี้ <laughs> เนาะ นะครับเนาะ <laughs> นี่มัน เอาแล้วครับ เดี๋ยวนะครับ เบิ่ง ถ้าเบิ่ง เบิ่งพี่น้อง เอา เบิ่งพี่น้อง พี่น้องได้ นั่นนะครับ พี่น้องเบิ่ง นี่นะครับเนาะ
โอ้โห แม่งลากขึ้นมาเลยไง
นะครับ อันนี้ครับ สอนกันแล้วพี่น้อง
เดินไปสิ เดินไป เนี่ย
เออ นะพี่น้อง นี่นะครับ ไส้สวยๆ นะครับ นี่ฝีมือน้องมัชชี่ เออ นะครับเนาะ นะครับเนาะพี่น้อง มา เดี๋ยวเก็บปลากันพี่น้อง